งานวันนี้นะครับลูกค้าฝากขายบ้านเดี่ยวแถวสายไหมมา เป็นบ้านเดี่ยวไซส์ประมาณ 90 ตารางวาบรรยากาศดี ขอบคุณพี่พิมพ์ที่ฝากงานมาด้วยนะครับ หลังนี้เขาอยู่ที่หมู่บ้านชาล็อตวิลล์ซอยหทัยราษฎร์ 74 เลยไปอีกนิดนึงก็ถนนสายไหมแล้วครับ จุดเด่นเลยหลังนี้คือพื้นที่จริงๆครับ จัดสวนสวยร่มรื่น ตัวบ้านข้างในค่อนข้างกว้างครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นโถงยาวเชื่อมต่อกับห้องครัวหลังบ้าน แม่บ้านบ้านไหนชอบทำกับข้าวหลังนี้บอกเลยว่าสะใจมาก แถมที่ปลูกผักสวนครัวนะหลังนี้เรียกว่ามีไม่อั้นปั๊มน้ำแท้งน้ำนะครับ มีไม่ขาดเลย เรียกได้ว่าพร้อมอยู่หิ้วกระเป๋าได้เลยครับ คือเป็นบ้านใกล้เมืองสไตล์บ้านสวนเลยอะ ห้องทั้งหมดนะครับ ห้องนอนเขาจะมี 3 ห้องนอนครับ เป็น master ห้องหนึ่งแล้วก็ห้องนอนอีก 2 ห้อง ห้องน้ำทั้งหมดมี 3 ห้องข้างบน 2 ข้างล่าง 1 ระเบียงมีทั้ง 2 ฝั่งติดทั้ง 3 ห้องนอนครับ ที่จอดรถก็คือให้มาจุกๆเลย 4 คัน แถมยังจอดหน้าบ้านได้ต่ออีก ม่านมีให้ครบทุกห้อง แอร์มีให้ครบทุกห้อง ทั้งหลังคือสภาพดีมากครับ ใครคิดว่าจะซื้อบ้านมือสองมาต้องซ่อมนะครับ หลังนี้แทบไม่ต้องซ่อมเลยครับคุณดูเนี่ยสภาพ 80-90% ขึ้นได้เลย พร้อมอยู่พร้อมใช้งาน ใครที่อยากขยับขยายนะครับ บ้านหลังเดิมรู้สึกพื้นที่ไม่พอและอึดอัด หรือว่าอยู่คอนโดมานานแล้วรู้สึกอึดอัดเกินไปนะครับ อยากได้บ้านกว้างๆโอ้โหหลังนี้กว้างจริงครับ ทุกมุมคือแบบเราจะรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหพื้นที่มันเหลือนะเนี่ยดูถนนหน้าบ้านนะครับ อันนี้คือถนนซอยนะไม่ใช่ถนนเมนนะ ถนนเมนก็อยู่ห่างไปนิดเดียวมีรปภดูแลตลอด 24 ชั่วโมงนะครับเนี่ยสวนสวยหญ้าเขียวแบบนี้เลย
อสังหา
นี้นะครับใกล้สนามบินดอนเมือง ถนนหทัยราษฎร์ลำลูกกาวัชรพล ตลาดวงศกร ตลาดอเงิน โรงพยาบาลสายไหม โรงพยาบาลสินแพทย์ โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสายไหม โรงเรียนแย้มสะอาด ก่อนจบงานวันนี้มี ก่อนจบงาน service เปลี่ยนหลอดไฟให้เรียบร้อยติดป้ายให้สวยงาม พร้อมขายครับ มาเจอกันได้ที่หมู่บ้านชาล็อตวิลล์นะครับทักแชทมาได้เลย